สวัสดีครับ ผมนาย Kritin J. ยอดสุข รหัส ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์หนึ่งห้าหก ผมจะมาใช้ SolidWorks ในการสร้างชิ้นงานที่เป็นเฟืองล้อจักรยานนะครับ เป็นเฟืองขับโซ่ครับ สร้างชิ้นงานแบบ part ครับ เราเริ่มจากการ sketch ที่ front plane นะครับ สร้างวงกลมใหญ่ขึ้นมาหนึ่งวงที่จุด Origin ครับ รัศมี เจ็ดสิบมิลลิเมตรเลยครับ จากนั้นสร้างวงกลมเล็กขึ้นมาอีกหนึ่งวง รัศมี สิบมิลลิเมตรครับ ต่อมาเราจะสร้างสี่เหลี่ยมครับ Center Rectangle ครับ ที่จุดนี้ครับ กำหนดขนาดตรงนี้ให้กว้าง สิบมิลลิเมตรครับ จากนั้นเราใช้คำสั่ง trim ครับ ตัดเส้นที่เราไม่ต้องการออก เราจะทำให้มันตรงนี้มันเป็นร่องนะครับ ตัดเส้นที่ไม่ต้องการออกเลย ลบเส้น ลบเส้นนี้ด้วยก็ได้ครับ จากนั้น Smart Dimension อีกครับ ตรงนี้เอ่อขอบเส้นข้างบนถึงจุดศูนย์กลางผมให้ห่าง สิบห้ามิลลิเมตรครับ จากนั้นต่อมาครับ เราก็ extrude มันครับ extrude ชิ้นงานชิ้นนี้ให้หนาขึ้นมา สามมิลลิเมตรครับ ก็เราก็จะได้แผ่นวงกลมเจาะรูตรงกลาง ความหนา สามมิลลิเมตรครับ จากนั้นเราใช้คำสั่ง chamfer ครับ นี้ครับเป็นการลบคมของผิวตรงนี้ครับ กำหนดขนาดครับ กว้าง สามมิลลิเมตรครับ ที่ สิบ องศาครับ เลือกผิวชิ้นงานสอง เอ่อ ไม่ได้ครับตรงนี้ ต้องเลือกเส้นนี้ครับ Separation อีกด้านหนึ่งครับ เราก็ได้ชิ้นงานที่ถูกลบคมแล้วครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ ซูมไปดูใกล้ๆได้ครับเพื่อความแน่ใจ จากนั้นต่อมาครับ เลือก Surface นี้ครับ เอ่อ สเก็ตมันใหม่ครับ ที่จุดข้างบนนะครับ อ๋อ ต้องเลือก surface นี้ครับ surface นี้ สเก็ตครับ สร้างวงกลมครับ ที่จุดนี้ diameter ห้ามิลลิเมตรครับ แล้วก็สร้างอีกวงหนึ่ง อันเส้นเดียวกับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ รัศมี สามมิลลิเมตรครับ จากนั้นกำหนดขนาดด้วย Smart Dimension ครับ จุดกึ่งกลางอันนี้ ห่างกัน สี่สิบห้ามิลลิเมตรครับ จากนั้นเราใช้คำสั่ง Cut Extrude นะครับ เลือก เอ่อ เนี่ย สองวงนี้ครับ เป็นแบบ Through All ครับ เจาะทะลุไปเลย เราก็ได้ชิ้นงานหน้าตาอย่างนี้ออกมาครับ จากนั้นเราเลือกคำสั่งต่อมาครับ เป็น Circular Pattern ครับ เราก็เลือกแกนอ้างอิงชั่วคราวครับ อ๋อ ตรงนี้ต้อง เลือกที่ View ครับ จากนั้นกดที่ Temporary Axis ครับ มันจะมีแกนอ้างอิงที่ถูกซ่อนไว้ขึ้นมาครับ เราเลือกแกนนี้ครับ ให้หมุนรอบแกนนี้ หมุนรอบวงกลม ตรงนี้จะเป็น สามร้อยหกสิบ องศาครับ ผมจะให้มันมีทั้งหมด สามสิบแปด สามสิบแปด ชิ้นที่เราจะหมุนมันครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ทำเครื่องหมาย ทำเครื่องหมายถูกตรงนี้ด้วยครับ มันจะได้ระยะห่างจะได้เท่าๆกัน จากนั้นกดเครื่องหมายถูกครับ เราก็ซ่อนแกนอ้างอิงทิ้งไป เอาแกนอ้างอิงออก เท่านี้เราก็จะได้เฟืองล้อจากจักรยานแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ